สวัสดีครับท่านผู้ร่วมงาน6ตุลาในวันนี้ทุกท่านครับก่อนอื่นผมต้องเรียนทุกท่านว่าตอนที่ผู้จัดงานมาชวนให้ผมมาเป็นหนึ่งในผูพ้พูดในงานวันนี้ผมมีอาการสองจิตสองใจมากไม่อยากจะมานะครับเหตุผลที่ผมรู้สึกอย่างนั้นก็คือสิ่งที่พูดได้เกี่ยวกับเหตุการณ์6ตุลาถูกพูดไปหมดแล้วขณะที่สิ่งที่พูดไม่ได้ ก็ยังพูดไม่ได้เหมือนเดิมดังนั้นมองในแง่นี้แล้วเนี่ยมันไม่มีเรื่องที่จะนำเสนอมันไม่มีเรื่องอะไรใหม่ที่จะพูดแล้วจริงๆนะครับดังนั้นตอนที่ถูกเ,เชิญมาเนี่ยก็สองจิตสองใจมากว่ามาดีหรือไม่มาดีนะครับแต่ท้ายที่สุดคิดว่ายังไงก็อาจจะมาเติมความหวังเติมกํำลังใจ ให้กันและกันได้ทุกท่านครับผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ครับเมื่อหลายปีที่แล้วสักประมาณ5-6ปีที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสไปเยือนอุทยานประวัติศาสตร์ถังแดงที่จังหวัดพัทลุงเป็นครั้งแรกที่ผมได้ฟังเรื่องราวความโหดร้ายของเหตุการณ์ถังแดงที่ได้รับฟังจากผู้มีประสบการณ์ตรงเป็นครั้งแรก เราได้ยินได้ฟังเรื่องถังแดงจากการอ่านหนังสือจากการศึกษาประวัติศาสตร์แต่การไปอยู่ที่สถานที่เกิดเหตุจริงและการได้รับฟังเรื่องราวจากครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจริงมันให้ความรู้สึกอีกแบบหนึง่งตั้งแต่ปี2515ทหารเข้ามาตั้งถิ่นฐานปฏิบัติการที่บ้านเกาะหลุงเพื่อกวาดล้างบุคคลที่ต้องสงสัยว่าฝักไฟ แนวคิดคอมมิวนิสต์และทำงานให้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมีการจับปูกคนเหล่านี้ครับมาสอบสวนซ้อมทารุณทำ้ายร่างกายจนหมดสติจับยัดลงถังน้ำมัน200ลิตรแล้วจุดไฟเผาเพื่อทำลายหลักฐานนี่เป็นที่มาของคำว่าเผาลงถังแดงที่เกิดขึ้นในตอนนั้นหลายคนตายจากการถูกเผาทั้งเป็น หลายคนถูกซ้อมจนเสียชีวิตแล้วเอาศพมาเผาทำลายหลักฐานตัวเลขผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ถังแดงจากศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยระบุไว้ว่ามีจํานวนถึง3,000คนน่าสนใจครับว่ารัฐเลือกใช้วิธีจะจัดการกับผู้เห็นต่างเพื่อสร้างความหวาดกลัวโดยหวังลึกๆว่าจะทำให้ประชาชนถอยตัวออกห่าง ไม่สนับสนุนการทำงานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแต่ถ้ว่าเหตุการณ์กับพลิกกลับเมื่อเกิดเหตุการณ์ซ้อมทารุณและการเข็นค่าโดยเจ้าหน้าที่รัฐทำให้ประชาชนโกรธและเข้าร่วมกับการทำงานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยผมอยากให้พวกเราลองจินตนาการดูครับถ้าพี่ของเราถ้าน้องของเราถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือถ้าลูกของเรา เ็นหนึ่งในคนที่ถูกเผาทั้งเป็นในถังแดงน้ำมันร้อนๆท่านจะรู้สึกยังไงปัจจุบันครอบครัวของผู้สูญเสียยังไม่ได้รับการเยียวยามีเพียงอนุสาวรีย์ที่ประชาชนก่อสร้างกันเองเป็นที่เตือนความจำให้กับผู้พบเห็นและเป็นตัวแทนของผู้สูญเสีย ประวัติศาสตร์ถังแดงไม่เคยถูกบรรจุในเรื่องเล่าหลักของชาติไม่เคยมีการดำเนินคดีอย่างเป็นทางการกับทหารที่ก่อกอเหตุครับศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยในวันนั้นและแนวร่วมต่อต้านเผด็จการแห่งชาติมีการจัดชุมนุมเปิดแถลงการเปิดการชุมนุมที่สนามหลวงและ,ะแถลงการวันนั้นหนึ่งในข้อเสนอของศูนย์กลางนิสิตก็คือ การเรียกร้องให้รัฐบาลยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมนอข้อเรียกร้องนั้นในวันในปี2518ของศูนย์การนักศึกษาแห่งประเทศไทยยังร่วมสมัยยังทันสมัยจนถึงทุกวันนี้จนถึงวันนี้ครับ ยังไม่มีผู้ก่อการในเหตุการณ์ถังแดงถูกลงโทษแม้แต่คนเดียวยังไม่มีประชาชนผู้สูญเสียได้รับการเยียวยาจากรัฐสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมทำงานไม่ได้ผมรู้สึกโกรธผมรู้สึกคับแค้นเมื่อได้ยินข่าวของสิริวัฒ จดีสิริวัน์ใจดีเป็นพลทหารส,สังกัดสังกัดกรมสารวัตรทหารเรือเสียชีวิตเมื่อวันที่สองกรกฎาคม2567แต่เพิ่งปรากฏเป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาญาติได้ทำาราชากิจไปแล้วและเชื่อว่าพลทหารสิริวัต์เสียชีวิตจากอาการป่วยแต่ภายหลังเพื่อนของพลทหารสิริวัต์เปิดเผยว่าคุณสิริวัตร ถูกฝึกในสังกัดโดยถือว่าฝึกหนักมากมีการสั่งให้วิ่งหลายรอบพทหารศิริวัตนมีท่าทีที่ไม่ไหวหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมและวูบตรงขาครูฝึกครูฝึกจึงได้เตะขาและซี่โครงด้วยรองเท้าคอมบ a ตและตบหน้าอีกหนึ่งครั้งเพราะมองว่าเป็นการสำออยพร้อมให้เพื่อนพลทหารอุ้มไปตากแดด หน้าเสาธงโดยไม่มีการปรถมพยาบาลจนกระทั่งหกโมงเย็นของวันนั้นเพื่อนได้ไปตรวจสอบแล้วได้ยินเสียงร้องอืออพบว่าคุณศิริวัตรน้ำลายฟูมปากมีอาการชักอุจระราดจึงรีบพาตัวคุณศิริวัตรไปส่งโรงพยาบาลแต่คุณศิริวัตรเสียชีวิตร,ระหว่างทาง จากคำบอกเล่าของพี่สาวครับคุณสิริวัตรเป็นคนเรียนดีพอจบม .6 ที่บ้านไม่มีเงินส่งเสียให้เรียนมาหาลัยจึงตัดสินใจไปเป็นทหารเกณฑ์โดยหวังว่าตัวเองอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับครอบครัวได้ด้วยการรับราชการในอาชีพทหารนี่คือความตั้งใจของสิริวัตรใจดีที่เสียชีวิตใน อายุเพียง2ีปีพี่สาวของคุณสิริวัตรครับกล่าวว่าในการชันส่วนศพของโรงพยาบาลตำรวจระบุว่ามีซี่โครงหักพร้อมวงเล็บว่าไม่แน่ใจว่าเกิดจากการรมทำ CPR หรือไม่แต่อย่างไรก็ตามจากการฟังข้อมูลของเพื่อนพลทหารหลายนายเห็นว่าน่าจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ฝึกโดยเพื่อนพลทหารหลายคนพร้อมเป็นพยานให้กลับมาอีกครั้ง การจะเลี้ยงคนคนหนึ่งให้มีอายุถึง21ปีท่านคิดว่าครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ใช้เงินไปเท่าไหร่ครับท่านคิดว่าจะเลี้ยงคนคนหนึ่งให้อายุถึง21ปีได้สังคมทั้งสังคมใช้เงินไปเท่าไหร่ครับผมเป็นพ่อคนเหมือนกันผมนึกไม่ออกว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดกับลูกของผม ผมจะทำใจได้อย่างไรผมจะมีแรงมีกำลังจิตกำลังใจใช้ชีวิตต,ต่อไปหรือไม่ถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวผมเองผมไม่แน่ใจทุกท่านครับเหตุการณ์ตากใบเหตุการณ์ตากใบเริ่มต้นจากการชุมนุมเพื่อประท้วงกรณีชุดรักษาความปลอดภัย หมู่บ้าน8คนที่ถูกจับกลุ่มในข้อหาส่งปืนให้กับผู้ก่อความไม่สงบผู้ชุมนุมประมาณ1,000คนครับชุมนุมด้วยมือเปล่าแต่กองทัพในวันนั้นตัดสินใจสลายการชุมนุมมีผู้เสียชีวิตในที่ชุมนุมทันที7ราย5ใน7ถูกยิงที่ศีรษะส่วนผู้ชุมนุมที่เหลือทั้งหมดนับพันถูกจับขึ้นรถทหารไปสอบสวนที่ค่ายอินขยุต ทหารผู้บังคับบัญชาบังคับให้ผู้ชุมนุมนอนทับกันไปบนรถเป็นเวลากว่า3ชั่วโมงเมื่อไปถึงค่ายมีผู้ชุมนุมเสียชีวิต78รายเหตุการณ์นี้ครับสารชี้ว่าการตายเกิดจากการขาดอากาศหายใจและเกิดขึ้นระหว่างอยู่ภายใต้การควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่รัฐ ภาคประชาชนโรณรงค์ครั้งแล้วครั้งเล่าเรียกร้องให้คนทำผิดมาลงโทษแต่กลับไม่มีความคืบหน้ารวมถึงคดีที่ตายจากการชุมนุมเจ็ดศพแรกด้วยจนกระทั่งคดีใกล้หมดอายุความญาติผู้สูญเสียจึงรวมตัวกันฟ้องใหม่อีกครั้งมีการออกหมายจับทหารและตำรวจระดับสูง7คนแต่จนถึงวันนี้อีกสิ 9วันจะหมดอายุความยังตามจับจำเลยมาขึ้นศาลไม่ได้แม้แต่คนเดียวหนึ่งในจำเลยนั้นคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่4ในขณะนั้นส่งหนังสือลาประธานสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่26สิงหาคมถึง30ตุลาคมอ้างว่าไปรักษามะเร็งที่ต่างประเทศซึ่งประชาชนจำนวนมากตั้งข้อสงสัยว่า เป็นความพยายามหลีกเลี่ยงคดีหรือไม่ถ้าภายในวันที่25ตุลาคมนี้ยังตามจำเลยขึ้นศาลไม่ได้คดีก็จะหมดอายุความผมยกตัวอย่าง3มเรื่องนี้มาเพื่อพูดอะไรครับผมอยากจะบอกว่าเรายอมรับเหตุการณ์อย่างนี้ได้อย่างไรสามเหตุการณ์นี้มีความเหมือนกันที่ไหนความเหมือนกันก็คือ การดำรงอยู่ของวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลในสังคมไทยคนที่ทำผิดไม่เคยถูกดำเนินคดีเลยสักครั้งผมคิดว่านี่เป็นความล้มเหลวทางสามัญสำนึกครั้งใหญ่ของสังคมไทยครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดเวลาหลายทศวรรษแต่กลับ ทำอะไรคนที่เจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนในการปราบปรามริษอนสิทธิทเสรีภาพประชาชนจนถึงเข็นฆ่าเอาชีวิตประชาชนไม่ได้สักครั้งนี่เป็นความล้มเหลวทางสามัญสำนึกครั้งใหญ่มากของสังคมทุกท่านครับผมเสนออย่างนี้เราจะเข้าใจมันได้ยังไงผมเสนอว่าวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลน,นี้ไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบพูดอีกครั้ง ไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบแต่เป็นสิ่งที่จําเป็นในการทำให้ระบบนี้ดำรงอยู่ได้วัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบแต่เป็นสิ่งที่จําเป็นที่ทําให้ระบบนี้ดำรงอยู่ได้ระบบนี้คืออะไรครับระบบนี้คือระเบียบทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่มีลำดับชั้นแบบจารี จะทำให้ระเบียบระบบแบบนี้ดํารงอยู่ได้ต้องอาศัยวัฒนธรรมพ้นผิดลอยโนเหล่านี้ดังนั้นมันไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบแต่มันเป็นความจําเป็นที่ระบบจะต้องมีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่ทุกท่านครับผมพยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างประเทศไทย ที่เป็นประชาธิปไตยที่มีเสรีสรภาพมีความเจริญก้าวหน้ามีความเสมอภาคเท่าเทียมที่ผ่านมานะครับตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาวันนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วและแน่นอนผมเป็นจำเลยคดี1นึ 112, อีก2คดีแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับนี่ไม่ใช่เวลาของการท้อถอยนะครับคุณเบนจาเมื่อสักครู่พูดไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี2563สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี2564มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเพดานความคิดของสังคมไทยมันก้าวหน้าไปมากในการเลือกตั้ง66ก็เป็นในการเลือกตั้งปี2566ก็เป็นที่ชัดเจนว่าเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา122กลายเป็นเรื่องที่พูดกันได้อย่างแพร่หลายในสื่อหลัก ในการดีเบตครั้งสําคัญสคัําญของการเลือกตั้งก็มีการตั้งประเด็นนี้ทุกครั้งมันแสดงให้เห็นว่าสังคมมันเคลื่อนไปไกลมากมันแสดงให้เห็นว่าสังคมมีความก้าวหน้าดังนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีช่วงเวลาไหนในประวัติศาสตร์60ปีที่ผ่านมาเลยที่วาระที่ก้าวหน้าของสังคมไทยแบบนี้จะถูกพูดอย่างแพร่หลายและ ถูกทำให้เป็นเรื่องสามัญทุกวันทุกวันอย่างนี้ทุกท่านครับหลายคนผ่าน6ตุลามาแล้วหลายคนผ่านเหตุการณ์35พฤษภา35หลายคนผ่านเมษาพฤษภา53หลายคนผ่านเหตุการณ์ช่วงการชุมนุมของนิสิตนักศึกษาประชาชนปี6364 ถ้าที่ผ่านมาเราคิดว่าเราทำดีดที่สุดแล้วผมเชิญชวนทุกคนให้คิดว่าดีที่สุดของเรายังไม่พอ Our best is not good enough ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจะมาถึงผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนในวันนี้ไม่สามารถลบเลือนออกไปได้ง่ายๆ อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนในวาระครบรอบ6ตุลาอีกครั้งเข้มแข็งและมีกำลังใจเดินหน้าต่อไปด้วยกันเพื่อสร้างสังคมที่มีเสรีภาพมีอิสรภาพมีภารดรภาพเดินทางทอดน้องท่องเที่ยวดินยาฟ้าเขียวอาทัน ินทานบ้านเมืองดึกดำบรรูคันรุ่มดอนบึงบานทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบายเอาไปแต่ภาพถ่าย